ครับกะพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะลุงทองก็สิมาเว้า ในเรื่องการ ขยายกอข้าวหรือว่าเฮ็ดให้ ฮากข้าวเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับเฮาก็สิมาเว้าถึงเรื่องข้าวของเฮา เนาะครับผมข้าวก็บ่ได้มักน้ำเนาะพี่น้องแต่ก็ขาดน้ำบ่ได้ เนาะครับผม ลุงทองก็รอเวลาพี่น้องนี่ลุงทองก็รอเวลาว่า ให้ผลใหญ่ผลมาเนาะครับผมลุงทองก็สิ เอาน้ำออกเนาะพี่น้องให้น้ำเพิ่นอยู่ขังอยู่ในพื้นที่อเจาะเอแจะแบบนี้แหละพี่น้องนี่ จังสีหากเขาเฮาก็สิเดิน หลากหากินได้ แล้วก็ได้รับแสงนำพี่น้อง ได้รับแสงเพิ่นก็สิหากเพิ่นก็สิออกไปหากินได้เลิกเขาเฮาก็สิงามไปเรื่อยๆพี่น้อง หากท่านใดมี ปุ๋ยหรือว่ามีไอ้ อิหยังก็เพิ่นว่าปุ๋ยอินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งขี้ไก่อีหยังก็ว่าไปเนาะครับผมก็หว่านได้เลยเนาะครับผมมาน้ำแบบนี้แหละพี่น้องน้ำเอาเจาะไอ้แกะนี่หว่านขี้ไก่ ใส่โอ้ยงามแห้งเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับผมงามแห้งแต่ก็อย่าใส่หลายเนาะครับผมเอาพอดีพอดี เนาะครับผมใส่หลายก็เป็นโรคได้พี่น้อง เนาะครับผมเป็นโรคสำหรับขี้ไก่ใส่หลายก็เป็นโรค แต่ว่าบ่มีน้ำอย่าใส่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีน้ำอย่าใส่เด็ดขาดบ่ว่าสิเป็นน้ำหมักหรืออีหยังก็ตามแต่เนาะครับผม หากท่านใดมีน้ำหมัก กะให้เทลงเลยเนาะครับผมไร่หนึ่งต่อ20 ลิตรเด้อพี่น้องเด้อน้ำหมักไร่หนึ่งต่อ20 ลิตรเทใส่น้ำเลยพี่น้อง นะครับผมไร่หนึ่งต่อ20 ลิตรน้ำหมัก เพิ่นก็สิแผ่กระจายไปเองเนาะครับผมสันบ่มีน้ำห้ามเทเด็ดขาดพี่น้อง นะครับผมสันบ่มีน้ำห้ามเทเด็ดขาดเพราะว่าจุลินทรีย์เพิ่นอาศัยน้ำ ขยายตัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ลุงทองก็รอเวลาผลใหญ่มาลุงทองก็สิเปิด น้ำออกเนาะพี่น้องให้ต้นเขาเพิ่นขยายหากขยายหยังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็สิได้รับแสงแดด นะครับผมได้รับแสงแดดเขาเฮาก็สิเจริญเติบโต นี่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ แบบนี้ นะครับผม น้ำเพิ่นแห้งเองพี่น้องเขาก็เริ่มแตกก่อเนาะครับผมแต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ หญ้าเนาะครับผมพี่น้องหญ้า หากปราบหญ้าได้ก็สิดีขึ้นเนาะพี่น้องพอดีน้ำงานนี้ก็ มาบ่เต็มที่เนาะพี่น้องก็เลยได้น้ำบ่หลายเนาะครับผมแต่ก็ บ่มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะหญ้านิดๆหน่อยๆซ้ำนี่ ครับผมคงสิสู้ข้าวเฮาบ่ได้ เนาะครับผมนี่ ข้าวเฮาหลายกว่า เนาะครับหรือว่ามันหลายแห้งเฮาก็จะคอยรอโอกาสมาเนาะครับพี่น้องมีน้ำเฮาก็จะค่อยตัดหรือว่าจังไดก็ให้สังเกตข้าวเฮาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิตัดดีบ่หรือว่าบ่ตัดจังซี่นะครับผมหรือว่าสิใส่ อีหยังมากำจัดก็แล้วแต่ว่าลุงทองใส่ ไอ้ สารธรรมชาติเด้อพี่น้องมากำจัดหญ้าเนาะครับผมก็เป็นน้ำหมักของลุงทองเองเนาะครับผม น้ำหมักกะสีดไปเพิ่นสีบ่ตายดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยับยั้งการเจริญเติบโตได้อยู่ นะครับน้ำหมักกำจัดหญ้าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็น้ำหมักทุกอย่างนี่แหละพี่น้อง น้ำหมักผลไม้รวมนี่แหละ นะครับผมฉีด แต่ว่าอย่าฉีดไอ้ดินมันมีน้ำด้วยพี่น้องฉีดดินที่มีน้ำนะครับผม ดินแห้งๆอย่าไปฉีดเพราะว่าจุลินทรีย์เพิ่นสิตาย นะครับผมเพิ่นบ่มีน้ำ สมดุลของเพิ่นเนาะครับผมอ่ะกามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับผมช่วงนี้ลุงทองก็ยังไม่ทันได้ฉีดพ่นทางใบเลยพี่น้อง เพราะว่า ไอ้กล่องของลุงทองมันหนักโพดลุงทองเลยขี้ขานพ่ายเนาะครับผม ตอนนี้ลุงทองกำลังจะสั่งไอ้เครื่องพ่นแบบ ไอ้ แบบเฮาใส่แบตเตอรี่นะพี่น้อง ใส่คือปืนยิงรถไอ้ยิงลางรถพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยิงได้ใกล้เนาะลุงทองก็สั่งแบบนั้นมาแทนเพิ่นสิได้เบาแน่เนาะครับผม พายถังเครื่องยนต์ลากันหนักโพดพี่น้อง <laughs> ยางยากเนาะครับผม เอาถังน้อยๆมาพายยิงเลย สีดผลเลยเนาะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องลุงทองก็มาเว้า ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนะครับผมความรู้เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องอาจสิจริงหรือบ่จริงก็ให้เอาไปทดลอง ของเจ้าของเองเนาะครับผม สวัสดีครับ